อร่อยกันไหมจ๊ะ
อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ
อะไรอร่อย
กล้วยเตี๋ยวเรือกับกล้วยน้ำว้าวครับ
อะไรอร่อยนะจ๊ะ
กล้วยเตี๋ยวเรือกับกล้วยน้ำว้าวครับ
ไหนไหนใครได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือกล้วยน้ำว้าบ้างจ๊ะ รวยจ้ะ
สาธุ
ทุกภารกิจนี่นะจ๊ะ เรามีส่วนแห่งบุญด้วยกันทั้งสิ้นนะจ๊ะ
สาธุ
ผลบุญก็เป็นของทุกท่านผลงานของทุกคนจ้า
สาธุ
จากเมื่อกี้นี้ที่ ตัวแทนกินเนสเวลและขัดไอ้นำ เขาเรียกอะไรนะจ๊ะ
รางวัล
รางวัลเหรอ
ครับผม
อาจจะทบทวนนักเรียนดู เขาเรียกอะไรนะจ๊ะ
รางวัลครับ
อ๋อรางวัลเหรอ
ครับผม
รางวัลอะไรนะจ๊ะ
ประกาศเกียรติคุณ
มาช่วยกันพูดบ้างสิ อิ่มซะจุกเลยพูดไปออก รางวัล ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยนะจ๊ะ
ครับ
ที่มอบให้ กับหมู่คณะเราที่ เราช่วยกันนะจ๊ะเป็นทีมเลย
ครับ
ในการจัดเดินธุดงค์ธรรมชัย แล้วก็ โปรยดอกดาวโรย
ดาวรวยครับ
เป็นเส้นทางที่เดินบนกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ไหนใครไปโปรยดาวโรยบ้าง สาธุ สาธุ
สา
สา ทั้งปลูกทั้งโปรยแล้วจ๊ะ สา
ธุ
ทั้งปลูกทั้งปริดทั้งโปรย สาธุโอ้รวยแล้วรวยเล่าเฝ้าแต่รวยจ้า
สาธุ
โอ้ แล้วเรายังร่วมมือกับทางฟิลิปปินส์เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
สร้างสันติภาพโลกโดยการจุดโคมลาน เป็นรูปตัวอักษร ที่ เยอะและยาวนะจ๊ะเมื่อกี้ก็ว่านะ
ทั้งเยอะทั้งใหญ่ครับ
ทั้งเยอะทั้งใหญ่
ครับผม
ที่สุดในโลกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เออ นี่เราก็ช่วยกันทำนะจ๊ะ
ครับ
ทุกอย่างจึงสำเร็จลงได้ เป็นสัญญาณที่ดีเลยว่า เราเกิดมาในชาตินี้ที่เกิดมาสร้างบารมี สามารถสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับบนโลกใบนี้ได้นะจ๊ะ
สาธุ
เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกทุกๆคนเนี่ยให้มีความปลื้มปิติและภาคภูมิใจ ในทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา แล้วก็ บุญชวนคนบวชอีก
ครับ
ไหนใครไปชวนบ้างจ๊ะ สา ใครคิดอยากจะไปชวนบ้าง แม่คิดในใจยังไม่คิดเหรอ ไม่เอาเอาใหม่ เดี๋ยวตอบไปถูกใจ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือคืน คิดในใจที่อยาก ไปชวนคนมีบุญมาบวชมีใครคิดบ้างจ๊ะ สา เออ เออดีดีดี จงรวยนะลูกนะ
สา
โอ้ วันนี้ก็เป็นวันบูชาข้าวพระอย่าขาดกันนะจ๊ะ อย่าขาดอย่าตกบุญเลยบุญนี้เป็นบุญใหญ่ ซึ่งเดือนหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียว ภารกิจตรงนี้หรือบุญใหญ่ขนาดนี้นี่นะจ๊ะ บังเกิดขึ้นต่อเมื่อ พระผู้ปราบมารลงมาเกิดเท่านั้น ต้องประกอบวิชาธรรมกาย ได้ จึงจะประกอบพิธีบูชาข้าวพระได้เพราะฉะนั้นบูชาข้าวพระนี้อย่าขาดกันนะจ๊ะ
ครับ
ให้มาให้ได้ทุกๆวัน แล้วเราเกิดมาสร้างบารมีเพราะฉะนั้นทุกๆบุญก็อย่าขาดกันนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร ให้เราทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นมาพร้อมกันนะจ๊ะ ขออนุภาพแห่งมหาทานบารมีนี้ จงติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด
สา
อย่าลืมมาบุญไปฝากทุกๆคนที่บ้านนะจ๊ะ
สา
กลับไปรวยเยอะๆจ้า
สา